ต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ครับ
วันที่สิบกับวันที่สิบแปดเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของบุคคลสองคนในสองทวีปคนหนึ่งทวีปอเมริกาคนหนึ่งในทวีปเอเชีย
อืม ครับ
เสียชีวิตเพราะไวรัสโคโรนาเหมือนกันแต่ความเหมือนกับความไม่เหมือนที่มีอยู่เนี่ยน่าสนใจมากนะครับคุณเส
ครับผม อับดุลก่อดีร คานกับคอลิน พาวเวล
อ่าใครอ่ะคนที่อยู่ขวามือเนี่ยเป็นชาวอเมริกา
อืม
คนผิวดำที่จริงเนี่ยเขาไม่ใช่ดำดำนะเพราะพ่อแม่เขาเนี่ยเป็นคนจาเมกาอพยพไปอยู่ที่อเมริกาลูกเขาก็เกิดที่อเมริกา
อืม
เรียนที่อเมริกา
อืม
เรียนสายทหาร
อ๋อ
มาโดยตลอดนะจนกระทั่งได้ครองตำแหน่งยศทหารสูงสุดก็เรียกว่าเคยผู้บังคับบัญชาสูงสุดของทหารอเมริกานะแล้วก็เคยควบคุมสถานการณ์ตลอดการดูแลยี่สิบแปดวิกฤตบางวิกฤตถึงขั้นสงครามนะยกเว้นวิกฤตเดียวที่มันกลายเป็นจุดดำในประวัติศาสตร์ของเขาก็คือการโกหกตอแหลหลังจากที่ได้ออกจากสายทหารนี่นะครับแล้วก็ไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในยุคของบุช
ครับ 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 ผู้ลูก
ช่วงนั้นนะครับปี สองพันสาม
เพิ่งจะเกิด ไนน์ อีเลฟเว่น ได้สองปี
แต่บุชผู้ลูกเนี่ยชักจะมันเพราะอะไรอ่ะในช่วงนั้นนะเหมือนอเมริกาเนี่ยกำลังประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจหยุดทำสงครามไม่ได้ก็ต้องหาเหยื่อศัตรูที่จะกุขึ้นมานี่นะมันเป็นกมลสันดานของอเมริกามาโดยตลอด สองพันสามอ่ะนะเอาลากซัดดัมมาเป็นศัตรูคนใหม่เขาก็ไปกุเรื่องแล้วก็หาภาพต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์นะครับว่าคอลิน พาวเวลเนี่ยในการประชุมของรัฐบาลอเมริกาแล้วก็สภาความมั่นคงถาวรของ ยู เอ็น น่ะนะขึ้นภาพนี่ไงรถนี่นะบรรทุกนี่นี่อาวุธนิวเคลียร์ของอิรักเพื่อเรียกร้องความชอบธรรมในการที่จะบุกอิรักและก็ทำสงครามอีกครั้งหนึ่งซึ่งสงครามครั้งนั้นนะครับเสียชีวิตจากการถล่มอย่างเดียวนะประมาณ สามแสน คนที่เสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์ล่มสลายของรัฐบาลซัดดัมและก็เกิดการปะทะระหว่างชาวอิรักด้วยกันเนื่องจากว่าไม่มีรัฐบาลแล้วและอเมริกาเอาไม่อยู่ตายคนเป็นล้านคนอเมริกาคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เกาะติดสถานการณ์เขาบอกว่าเสียใจจริงๆที่คอลิน
โอ้
พาวเวลเสียชีวิตเสียใจเพราะ
ไม่ได้เห็นความล่มสลาย
ชาวอิรัก ชาวอิรักล้านล้านคนนะนะเขาไม่สามารถที่จะดำเนินคดีกับคนที่เป็นสาเหตุทำให้เขาเสียหาย
อาชญากรสงคราม
คอลิน พาวเวลเนี่ยเป็นการทหารตัวเองนี่นะครับเขียนในหนังสือของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจุดดำในประวัติศาสตร์ของข้าพเจ้าก็คือเรื่องข้อมูลที่นำเสนอให้รัฐบาลอเมริกาแล้วก็ ยูเอ็นสหประชาชาตินี่นะเพื่อเรียกความชอบธรรมในการที่จะทำสงครามกับอิรักเพราะปรากฏที่หลังเนี่ยเป็นข้อมูลมดเท็จเขาสารภาพนะว่าเป็นข้อมูลไม่จริงแต่เขาโยนบาปโยนโทษบอกว่าข้อมูลเนี่ยมาจาก
สหประชาชาติ
ซี ไอ เอ แบบนั้นโคลินพาวเวลเนี่ยก็จะเป็นสายเหี่ยวของรัฐบาลบูชที่เดินสายทั่วโลกพร้อมหลักฐานที่เขาอ้างว่าเป็นปึกนี่นะครับเพื่อเรียกร้องความชอบธรรม
เพื่อทำลบ อืม ชอบธรรมในการที่จะทำสงคราม
ในการที่จะถล่มถล่มสงครามนี่คือคอลิน
ถล่ม
พาวเวลนะครับอีกคนหนึ่งอับดุลกอดิร คานคนนี้นี่นะครับเดิมเนี่ยเป็นคนที่เกิดที่อินเดียก่อนที่อินเดียจะรับเอกราชและก็แบ่งเป็นสองประเทศเรียนที่อินเดียจบแล้วเนี่ยช่วงม.ปลายเนี่ยนะครับก็เลยอพยพไปอยู่ที่ปากีสถานและก็เรียนจบที่ปากีสถานเรียนคณะนิติศาสตร์สายเกี่ยวกับเรื่องเคมีธาตุเรื่องฟิสิกส์ของธาตุอะไรพวกนี้แล้วก็สมัครงานได้งานที่ไหนแต่ก่อนนั้นเขาจะมีตามตลาดเนี่ยก็จะมีเครื่องชั่งนะที่มีตาชั่งใช่ป่ะก็จะต้องมีคนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไปตรวจไอ้กิโลเนี่ยน้ำหนักมัน
ครับครับ ฮะฮะ ครับ อ่า มันมัน มันได้มันถูกต้องไหม
มันได้มันถูกต้อง <laughs> มันก็ไม่สมเกียรติกับวิชาที่เขาเรียนเนี่ยมันมันลึกซึ้งมากเขาก็เลยไม่ไม่พอใจก็ออกไปเรียนต่อปริญญาโท
ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ
ที่เบลเยียมแล้วก็แกไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เบลเยียมนะนะครับพอดีผู้หญิงคนเนี้ยย้ายถิ่นไปอยู่ที่ฮอลแลนด์แกก็ไปฮอลแลนด์ตามไม่ได้เจตนาไปเรียนต่อนะแต่อยากจะแต่งงานปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็รับอิสลามแล้วก็แต่งกันนะแล้วก็เขาก็ได้เรียนปริญญาเอกต่อสายนั้นเลยนะแล้วก็ทันทีเนี่ยไปสมัครงานที่ปากีสถานงานอะไรที่มันไม่ตรงกับสายของเขาอะจนเขาสมัครที่ฮอลแลนด์มีบริษัทชื่อโยเรงโกปรากฏว่าเป็นบริษัทของนักธุรกิจข้ามชาติทำงานในการเตรียมสินค้าและก็ส่วนประกอบของอาวุธนิวเคลียร์ให้ประเทศที่เขามีอาวุธนิวเคลียร์ส่วนมากพวกบริษัทพวกนี้นะที่ทำงานให้นานาชาติประเทศที่แบบว่ามีอิทธิพลนะนะพอเข้าในบริษัทแล้วนี่นะเขารู้ความลึกลับของการทำอาวุธนิวเคลียร์ช่วงนั้นพอดีนะครับ
ไป ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อะไรเงี้ยอินเดียเนี่ยได้ประกาศว่าสร้างอาวุธนิวเคลียร์ลูกแรกของอินเดียอับดุลกาดิร
อือฮึ
คานนะครับก็เลยส่งจดหมายไปยังอับดุลฟักการ์บูโตตอนนั้นนะอับดุลฟักการ์บูโตก็เป็นคนที่แบบว่าเครียดมากอินเดียมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วแล้วก็เกิดสงครามของแคชเมียร์นะนะปรากฏว่าอินเดียชนะปากีสถานทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอินเดียเหนือกว่าอับดุลกาดิร
นิวเคลียร์
คานเขียนจดหมายไปยังอับดุลฟักการ์บูโตเราจะไม่เอาชนะอินเดียได้จนกว่าเราจะต้องมีอาวุธนิวเคลียร์เหมือนอินเดียสิบวันนะตั้งแต่เขียนจดหมายนี่นะอับดุลฟักการ์เรียกอับดุลกาดิรมาประชุมเลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการจะได้ทำอาวุธนิวเคลียร์ของปากีสถานอับดุลฟักการ์บูโตเสียชีวิตเดียอุลฮักอีกคนหนึ่งกบฏอับดุลฟักการ์บูโตแต่ก็นโยบายในการต้องมีอาวุธนิวเคลียร์นะ
ครับ ยังคงอยู่
ยังคงอยู่จนกระทั่งเดียอุลฮักเนี่ยได้วางระบบลึกลับในการหลอกลวงภาคการเมืองทั้งหลายและต่างประเทศนานาชาติเนี่ยเพื่อไม่ให้ใครรู้โครงการนี้
ว่ากำลังพัฒนานิวเคลียร์
ว่ากำลังพัฒนานิวเคลียร์อยู่เพราะถ้าหากว่ารู้แล้วเนี่ยก็อาจจะเหมือนซัดดัมฮุเซนจนกระทั่งเดียอุลฮักเนี่ยบอกว่าไม่ใช่แค่ให้พื้นที่นะสถาบันที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยจะเรียกว่าสถาบันอับดุลกอดิร คานงบประมาณ unlimit ปรากฏว่าเป็นสถาบันใหญ่โตมากปกติแล้วเนี่ยจะได้สร้างอาวุธนิวเคลียร์จากศูนย์นะ
ฮะ
และก็นับหนึ่งนะต้องการอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบปีอับดุลกอดิร คานเนี่ยใช้เวลาเจ็ดปีปากีสถานประกาศแล้วนะมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยปรากฏว่า สามารถยับยั้งความกระหายของอินเดียที่จะทำสงครามและก็เข่นฆ่าชาวปากีสถานคืออยากจะเทียบว่าคอลิน
เออ
พาวเวลก็สายทหารเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ได้สายทหารแต่เขาเรียนสายวิชาการแต่เข้าไปในสายอาวุธก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับทหารเหมือนกันแต่คนนี้เนี่ยหลอกชาวโลกจะได้ฆ่าคนบริสุทธิ์นับแสนแต่คนคนนี้เนี่ยใช้วิชาการของเขาเนี่ยเพื่อสร้างความสมดุล
ครับ อืม การฆ่า
ยับยั้งอินเดียแล้วก็จริงด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของปากีสถานที่อับดุลคาดิรคานเนี่ยได้ฉายาว่าบิดาแห่ง Islamic นิวเคลียร์นะเป็นประเทศมุสลิมคนแรก
คนแรก ประเทศแรกเออ
ในโลกนะที่ได้อาวุธนิวเคลียร์ถูกยกย่องทั้งในปากีสถานและก็ทั่วโลกเขานี่แหละก็เป็นคนที่ทำให้โลกมุสลิมเนี่ยมีเกียรติยศแล้วก็เข้าสโมสรประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์สังเกตนะครับพี่น้องว่าระหว่างสองคนนี้เนี่ยนะมีอะไรที่เหมือนเสียชีวิตใกล้ๆกันห่างกันแปดวันนะอับดุลกาดิรคานวันที่สิบตุลา
ครับ อืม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  อืม ครับโคลินพาวเวล
คอลินพาวเวลวันที่สิบแปดตุลาเสียชีวิตเพราะโคโรนาคอลินพาวเวลเนี่ยอายุแปดสิบสี่
อ่า
อับดุลกาดิรคานแปดสิบห้าอันนี้ก็สายทหารอันนี้ก็เกือบเกือบสายทหาร
อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้อเมริกาแต่ด้วยความมดเท็จเป็นผลที่ทำให้คนเสียชีวิตนับแสนนับล้านคนแต่คนคนนี้เนี่ยก็เป็นวีรบุรุษที่น่ายกย่องจริงเพราะเขาไม่เคยโกหกไม่เคยพูดอะไรที่เป็นเป็นมดเท็จที่นี่คือข้อแตกต่างระหว่างสองคนนะครับอับดุลกอดิรคานถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์มุสลิมคนหนึ่งอุดมการณ์ความสำนึกของเขาที่จะอพยพจากอินเดียไปปากีสถานไปประเทศมุสลิมเนี่ยมารดาของเขาเนี่ยชื่อซุไลคอบิจมรักษาเวลาละหมาดอย่างดีเลี้ยงลูกแบบนี้อับดุลกอดิรคานนี่นะตลอดชีวิตตั้งแต่อยู่อินเดียไปปากีไปฮอลแลนด์ไปเบลเยียมมานะก็เป็นคนที่รักษาอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมมาโดยตลอด
อืม อืม ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่